มันยังมีลมหายใจอยู่เลยมันจะแพ้จะยอมแพ้ได้ยังไง
พี่ยังมีพี่ปฏิหารย์ยังมีอยู่
ควายเฮีย DK แม่งเข้มเหมือนเอแซเลยควายต้องบอกว่าเต็มที่แล้วใครที่มาให้กำลังใจขอบคุณนะครับส่วนส่วนใครที่จะมารอซ้ำล้มแล้วครับซ้ำว่ารู้เรื่อง
โอเคโอเคแค่นี้
ก็เรื่องกูใส่หูฟังก่อนรู้เรื่องเอส
โอเคเพื่อนรู้เรื่อง
มาแล้วนะครับผม
มาแล้วครับผมตอนนี้ก็อยู่กันเกมแข่งขันอีกครั้งครับผมทางฝั่งซ้ายมือครับไล่ลักทางฝั่งขวามือเดมคิดตอนนี้เดมคิดขึ้นนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์เกมครับหรือว่าเอ้ยหนึ่ง หนึ่งต่อศูนย์เกมในหนึ่งในแมตช์แรกนะครับเพราะว่ามีแค่แมตช์เดียวนี้ Best of two เอ้ย Best of one ครับตรงนี้ฮะมาครับใครได้ถ้าดาริลักชนะก็เสมอกันถูกไหมเสมอกันหนึ่งหนึ่งมีต่อเวลากรุงติงไหม
บางบางรอนเบิกรถ
เก็บคะแนนเก็บเก็บคะแนนไม่ออกดู ไอ เอส ที ตรงนี้วิ่งมาก่อนล้มไปก่อนตรงนี้ฮะยังไงล้มไปอีกฮะเหลือลีโอล้มเอ้ย
ไม่มีใครล้ม
เฮ้ยเราถึงเราถึงเราถึงอีลิกตอนนี้ได้ได้หรอกพักตอนนี้มายังไงเอ้ย
ได้ดับไหม
ด้านซ้ายเหมือนว่าจะเป็นการ
เออเอ้ยโอ้โหที่ลีโอได้ที่ลีโอมันมาถึงแม่งได้เลยพาดาเก็บคิดไปต่อลูเทอร์เก็บบีโบส
ไฟกลาง
ฟีเอ้ยโอ้โหโอ้หายเกลี้ยง
ดูกลางอาณาเขตหน่อย
ไอ้ดูไอ้ดูกลางอาเขตอยู่ดูกลางอาเขตอยู่ดูกลางอาเขตอยู่เอ้ยแต่ดูโดนเยอะดูโดนเยอะจัดโอ้โหรักไวใสเหี้ยหายเกลี้ยงโอ้โหหายเกลี้ยง
ไปหมดเลยครับสำหรับทางไร้ลักครับเอาเลยครับ
ใครฆ่าหมดเลยวะ
อยากกระดิ่งนิ้วทัน
เฮ้ยมันดิ่งเหมือนธานอสเลยอ่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
หายไว
แม่งเกลี้ยงเลยมันเราเหมือนเราแลกหมดหน้าตักเลยว่ะเมื่อกี้น้อง
ฮัลโหลร้อนใครดีดใครดีดนิ้วไว้ไอ้เหี้ย
ครับน่าจะขึ้นนำไปก่อนเลยครับแดมคิดบายท็อปเพียครับห้าต่อศูนย์แล้วฮะ
เออสวยร้อน
ฉลามฆ่าโรนินไปตรงนี้ยังไงต่อ
ปัญหาในรอบในไฟ
ปล่อยตายฉลามบริแฟนตรงนี้พาดา
เสียเพื่อนไปสองสามคนเลยนะในไฟ
แก้ไม่ได้เลยไม่เป็นไรคนดูไม่เป็นไรครับไม่ได้มึงห้าแต้มเอง
มัน
รอหนีรอด
ไอ้คนดู
รอหนีให้รอดเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยโอ้ย
ลั่นลั่น
ลั่นลั่นลั่นไหมลั่นไหมลั่นไหมลั่น
พี่ยังลั่นอยู่
ลั่น
ผวาดิผวาดิ
ผวา
เออเออ
ก่อนเลยครับตอนนี้ครับสำหรับทางไลลาครับ
ผวาคืออะไรผวาคืออะไรชูเย็นๆหน่อยน้องชาย
ครับเรียกได้ว่า
ไอชื่อของผวาดีผวาดีเฉย
เปล่าพื้นที่อ๋อยังเรียกได้ว่ามา regroup กับเพื่อนอยู่
ใจเย็นครับใจเย็นเราเรา regroup กันมาแล้ว regroup กันมาแล้ว
อุ้ยลุงหม่ำยังไง
ลุงหม่ำ
หมดหรือเปล่า
คืออะไรมันก็ต้องมันก็ต้องหมดอยู่แล้วเราโดนไอ้ดอกลูกแรกไปถูกไหมน้อง
ถูกครับพี่ถูกครับพี่
เออเรามาเจอกับใครซามงซามะตรงนี้
ครับจังหวะนี้
ไอเทมบล็อกกลางทางนะครับ
โอ้โห
อุ้ย
โอ้เจอโคตรกระต่าย
อุ้ยเราเรามาเอาเราเราเรามาเอาเยอะจัดเลยว่ะ
เรามาแคปเยอะนะถ้าจอบไปเอา airdrop นะอย่างเงี้ย
ต้องตามหาแล้วไม่รู้เขาได้แลกไอ้ดอกหรือเปล่าตรงนี้ครับแล้วไง
ไปสิไปสิไปสิ
ปล่อยสิปล่อยสิปล่อยสิตัวนี้ปล่อยสิต้องหาต้องหาของตรงนี้ฮะ reset กันใหม่
บอลแบบนี้เลยครับพี่ครับทางแดมคิดครับพยายามชาร์จ
โอ้โหแล้ว airdrop มันออกมาเยอะเหมือนกันอาชีพหายเร็ว
อาชีพใหม่เลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมาเลี้ยว
เร็วเร็วเร็ว
โอ้แล้วแล้วแล้วบอสในโตว่าไงเฮ้ยไอชู
เข้ามากลางอาณาเขตใน airdrop เลยนะ
โอ้บอสนะเอ้ยเอ้ยบอสหน้าลงหลุมมีเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเนียนไอสัตว์เฮ้ยเนียนโอ้โหเราเข้าแล้วเราเข้ามายึดก่อนตรงนี้ไงสิบห้าวินาที
หรือเปล่า
มุมเซต
ไว้กลางอาณาเขตซ้ายขวาหน้าหลัง
เฮ้ยซ้ายขวาหน้าหลังเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเฮียบึ้ม มาแล้วมาแล้วฮะบอส
ยังไงดีดูแกเปิดช่องก่อนเลยเอ้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ดูค่าชอนไปก่อนเลยเฮ้ยเออ
สวย
สวยได้ไหมไอ้โตโตมาเอาหน่อยเฮ้ยข้างบนเฮ้ยคิดตาย คิดตายเอ้าจะมาได้เอ้าสวย
มาแกได้ airdrop มาเฉย
เคลียร์ไฟเคลียร์ไฟก่อน
เคลียร์ไฟเคลียร์ไฟให้ได้เคลียร์ไฟให้ได้
ดันได้อยู่
เคลียร์ไฟให้ได้เคลียร์ไฟให้ได้เร็ว
เหมือนเราดันอยู่
สวยโตโตเออสวย
มาแบบนี้ไม่คิดขวาก็โดน
ไม่เราเราเราไม่มีเราไม่มีกระสุนเราไม่มีกระสุนเราไม่มีกระสุน
หยิบขึ้นมาก่อนฟันไปหนึ่งทีปั๊มยาไป
เฮ้ยต้องดูเพื่อนหน่อยต้อง เออสวย
โดนปิดไปเยอะแต่พยายามเทรดคนกลับมาให้
เออมาเบิร์ดไปเบิร์ดไปพี่โน่เอ้ยทีเดียวเอ้ยเอ้ยโอ้โหล้มอีกแล้วไอ้ควาย ล้มอีกแล้ว
เก็บพังพาดาไปแต่
ไอ้เหี้ย
ขึ้นมาแล้วฮะ
ไม่ไอ้คิดแตกเลยเมื่อกี้กูเห็นมึงเห็น ไอ้เหี้ยคิดตายไอ้ควาย
ครึ่งแรกเนี่ยคือ พอจังหวะ
ไอ้เหี้ยคิดตายควายเราไม่มีกระสุนเราไม่มีกระสุน
ยังมีภาพอยู่
สวยพี่
สวย
ไม่เราเราไม่มีเราไม่มีเราไม่มีกระสุนเบรกแล้วสัตว์เมื่อกี้หมดแล้วกระสุนเราอะ
คุ้มรอบนี้เขาเลือกที่จะไม่
เขาเรียกว่าแลกสุดตอนแรกสุดหมดกันเลยทีเดียวเชียว
ไปหา
ยังมีภาพอยู่นะผมว่ายังมีภาพอยู่นะ
ไม่ห้าทีก็บอกอันนี้เสมอได้ไหม
ได้ชนะได้ด้วย
เฮ้ยชนะได้ด้วยเหรอ
ได้
ชนะได้ด้วยเหรอ
ดูไม่ค่อยเชื่อใจเลยเอ้า
อ่าโอเคโอเคมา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 ถ้าให้ชูพูดอย่างนี้ก็ได้มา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 
ชนะได้อยู่
โอเคโอเคโอเค
สามนาทีสิบห้า
เราจะยอมแพ้ เราจะยอมแพ้เราจะยอมแพ้ได้ในเมื่อหัวใจยังเต้นอยู่น้องชายถูกไหมโอเคโอเคโอเคมามามา
เนี่ยบางรอบมี
บางรอบมีสามนัด สามนัดพร้อมลั่น
ยิงได้ทั้งแก๊งอ่ะ
แล้วก็เก็บธง
แล้วดุกเลือดเก้าห้าเลือดไม่เต็มนะเพราะอะไรรู้ไหมไม่กล้ากดเพนเพนจะหมด
มันจะต้องเป็นการเล่นที่บอกว่า
มาครับอันนี้เล่นออแล้วครับออเล่นกันแล้วครับรอบนี้
ภายในเวลาห้านาที
ไม่แต่ว่าไม่แต่ฟังนะเขาเหลือเขาเหลือแต่บีเอ้ยเราเขาเหลือแต่บีเราถูกไหมน้อง
พี่
เออเขาเหลือแต่บีเราเท่านั้น เรากันง่ายสิบห้าศูนย์ไอ้เหี้ยภาพโคตรสวยอ่ะมีภาพจัดจัดมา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 
พี่โกพี่โกพูดอีกก็ดูอีกนะครับพี่
เออมีภาพจัดจัดนะแล้วดูคริสโตเฟอร์ดูเพนดูเพนไอ้คิดไอ้เหี้ย
แต่แต่เรา recap ไม่ได้อะเขาคุม cap หมดเลยพี่สาม cap อะเหมือนจะสวยนะ
สวยอะไร
cap บ้านเขาอะ
เป็นอะไรมันไม่เป็นไม่เป็นไรน้อง
แต่ได้อยู่สามนัด
เราหาเราหา cap ข้างนอกได้เนี่ยดูดูดูเพนห้าสิบมาดูเพนห้าสิบเออแล้วฟรีมูฟยังไงลั่นลั่นไหมชู
ลั่นอยู่ครับพี่
โอเคน้องโอเคโอเคไหวนะ มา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 
ต้องดันแล้ว
ได้หมดทุกอย่างเลยครับ
อ้าวคืออะไร
ตอนนี้ฮะต้องอ
เวลาพี่มันบีบมันบีบจัด
มันเหลือมันเหลือกี่นาที
จัด cap ไม่เกิดเพราะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
ต้นเกมไปเยอะเหมือนกันนะ
โอ้พระเจ้า cap สามอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
ไม่กระสุนกระสุนศูนย์กระสุนศูนย์ไหวไหมกระสุนศูนย์ไหวไหม
ต้องหวัง airdrop ต้องหวัง airdrop
เอาด้ามเอาด้ามปืนตกเอาก่อน
ถ้า airdrop ไม่ได้ก็
อ้าวคืออะไรชู
เรื่อยๆเนี่ย
แต่ได้อยู่
เราจะมีความหวังน้องแล้วพี่เอ้ยพี่เอ้ยพี่มีความอร่อยเลยอ่ะเอ้ย
อุ้ย
จะเป็น
เอ้ย
อุ้ยไปกันแล้ว
เปิดไป
ไปกันแล้วเอ้ยโอ้โหโดนโอ้ยปืนโดนโดนทีเบตเล่นแบบไม่มีปืนนะเล่นแบบมีปืนมันๆนะไฟแบบไม่มีปืนมันๆโอ้โหนวดไปก่อนนี่ตายโอ้ยเจเอ้ยลีโอตายตรงนี้ในโตคาตามะเฮ้ยเฮ้ยบ้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยบ้าแล้วเจโฮปเก็บด้วย
ยังไง พี่โนเก็บธง
เฮ้ยพี่โน
เอาแล้วไงครับเป็น
เฮ้ยลันลัน
ไม่ต้องมีปืน
ลันไหนลัน
ยังมีภาพแต่ดอก
มีภาพไหมโอ้ดู
แต่ตรงนี้พาดาแกยังอยู่ตัวมา
เอ้ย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 แต่มันมีปืนมันมีปืนแต่มันมีปืนน้อง
นอนเก็บธงอยู่
มันมีปืนมันมีปืนมันโอ้โหเหลือบึ้มเลยเอ้ย
ไปก่อนแล้วมีปืนยิงช่วย
เอ้ยเมื่อกี้เราข้ามไปเยอะไม่หรอทำไมมีทำไมบึ้มเลยน้อง
ยังไงแล้วได้มาไหมแล้วได้มาแล้วนะครับตีขึ้นมา
เอ้ยทำไมบึ้มเลยอ๋อไม่มีปืนลืมไปโดนเขา reset หมด กระสุนหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีภาพอยู่มันมันมันตามสิบห้าแต้มยังเสมอได้ถูกไหมชู
เอายังไงกระโดดหนีออกมา
ชูตอบให้ชื่นใจเสมอได้ไหม ชูตอบให้ชื่นใจเสมอได้ไหม
เอาจัดเอามันจัดสุดเลยฮะ
เวลามันทันน้องเป็นไรเนี่ย
ที่เป็นท็อปทีเนี่ยถึงแม้ว่าจะเมื่อกี้แพ้
เข้าเมืองรอเลยไอ้เหี้ย
เวลามันทันน้องเป็นไรเนี่ยมันเสมอได้
เมื่อกี้ไม่มี
ชูตอบพี่ดิ
งั้นเลยนะ
มันยังมีลมหายใจอยู่เลยมันจะแพ้จะยอมแพ้ได้ยังไง
พี่ยังมีพี่ปฏิหารย์ยังมีอยู่
มีไหมปฏิหารย์มีไหม
ไม่มีแล้วพี่โค้ชทำไม่ทันแล้วพี่สองธง
คือคืออะไรคืออะไร
ตั้งสามนาทีพี่ครับพี่
ไม่ มันยังไหวอยู่ ปฏิหารย์มันยัง ปฏิหารย์มันยังมีแค่เขายึดธงบ้านเราเป็นอะไร และคิดเก็บธงอยู่เห็นไหม
เหมือนเขาไม่ยินบ้านเขาเลยอ่ะ
บ้านบ้านอะไรบ้านเราครับ
เหมือน
บ้านเราครับชูเป็นอะไร
ตอนนี้แกต้องการพื้นที่ในธงบีอ่ะมากๆ
เห็นไหมมึงเห็นไหมว่าสิบต่อยี่สิบเราตามมาแล้วเนี่ยห่างกันสองแต้มสองธงเห็นไหม
เหมือนกันโรนินเก็บทางฟิลลอย
เนี่ย
ไปเก็บชาลีมาเหมือนกันโรนินดับเบิลคิวเอาเอฟโไปแล้ว
เฮีย
พยายามฟาดอยู่
โอ้โหแล้วไงชอน
มาฉลาด
โอ้ชอนโอ้โหโอ้โหชอนโอ้ชอนโอ้โห
โดล่ารอยยิ้ม
โอ้ชอน
โดล่ารอยยิ้มว่าคุย
โอ้โหชอน โอ้
โหซวยว่ะพี่
โอ้คุย
กินน้ำกินน้ำกินน้ำเลยโหชอน โอ้ยควาย เดี๋ยวเจ๊ โอ้ ไอสัตว์เอ้ยไม่มีภาพเลยเฮียโหชอน เลือกผลลัพธ์เลยเฮียกดผิดกดให้ RR ได้ไว้ควยเฮีย
หมื่น
ช่องกูช่อง
หมื่นเก้าหายแล้วพี่โกพี่
ช่องช่องเอ้า
ผมแทง RR ไปหมดตัวแล้วพี่โกงเอา
ไม่เราเราเราก็เราก็ต้องเราเราก็ต้องต้อง fair play เหมือนเหมือนเหมือนเราเหมือนช่องกลางถูกไหมน้องถูกไหมเออเราก็ต้องแฟร์เราก็ต้อง fair play เราต้องแจกให้ DK ไป เออ โอ้ควายเฮีย DK แม่งเข้มเหมือนเอแซเลยควาย
เอาคืออะไรพี่โกนี่คืออะไร
มันเข้ม
เข้มจริง
เอแซเลย ควายเข้มเหมือนเอแซเลยควาย
อุ้ย
คืออุ้ยอะไร
อ๋อเปล่านึกว่ามันเก็บธงอยู่
อ๋อมึงจะดูแล้วบิดไปนะครับไอ้เหี้ย มึงดูเอาไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
เหี้ยวันนี้ไม่เป็นไรเอาในเมืองไว้มาวันนี้มา
เออในเมืองในเมืองต่อในเมืองต่อในในในเมืองมีชิ้นมีชิ้นมีชิ้นมี
มากลางอาณาเขตในเมืองเดียววันนี้ไอ้สัส
เออ ในเมืองมีชิ้นไม่เป็นไรครับผม ชิวๆนะ
รอยยิ้มหายไปอาร์รอยยิ้ม
ไม่เรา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 เต็มที่แล้วเราเต็มที่แล้วไม่มีข้ออ้างแพ้คือแพ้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 ครับไม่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 มีข้ออ้างอะไรทั้งสิ้นครับแพ้ก็คือแพ้ครับ เออ แพ้คือแพ้ครับใครได้แต้มไปที่แต้ม เก้าจุดสอง ล้าน
เข้าเมืองแล้ว
คิดถึงคิดถึงไหมปากฉลามคิดถึง โอ้โหเพื่อนตำแหน่งที่หายไปสามโนหนึ่ง หนึ่งเลิฟโก
โอ้โห
โคตรคิดถึงเลยเฮียควาย
ใครทำอย่างนั้นกับผมวะ
กูแดกน้ำเลยหือจูนหือจูน เจอในเมืองน้องเจอในเมืองมา เฮีย รักไวไซส์ทำให้เจ็บหนักจัด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ
ดีเคทำกูเจ็บหนักจัดเลยวะ
ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
ลุยกันต่อในเมืองครับชิเชล เกมกีฬาครับมีแพ้มีชนะไงก็วันนี้ขอโทษนะครับถ้าพูดอะไรเกินเลยไปสำหรับทางแฟนคลับ ดี เค อะไรต่างๆนะครับก็วันนี้สนุกสนุกนะครับคนดูถือว่ามาดูด้วยกันสนุกสนุกใครที่มีแฟนคลับ ดี เค มามาจุ่ม มาจุ่มรอดู react มาจุ่มว่าโดนด่าไหมมาจุ่มรอแซะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาจุ่มไว้มาดูเนาะ พูดดักไว้ก่อนเลยแล้วกันคุณดูเนาะสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืมแพ้นะครับล้มแล้วซ้ำหน่อย ล้มแล้ว ล้มแล้วครับ ขอบคุณครับใครที่ให้กำลังใจขอบคุณนะครับใครที่แพ้ใครที่รอซ้ำก็ล้มแล้วครับซ้ำเลย ต้องบอกว่าเต็มที่แล้วใครที่มาให้กำลังใจขอบคุณนะครับส่วนส่วนใครที่จะมารอซ้ำล้มแล้วครับซ้ำเลย <laughs> ควยปั่นไว้เหี้ย ไอ้เหี้ยปั่นว่ะงอมหมื่นเก้าแต้มไม่ผมก็พูดไงก็พูดดักไว้มันชอบมีพวกตัวลงตัวแหลมอะไรอย่างเงี้ย มันมีให้เห็นไง ลากไหวซ้ายทำให้เจ็บหนักจัด
ครับพี่โก
ครับน้องชายว่าไงว่าไงเมื่อ
ครับพี่
เอ้ย
นะ
หมึกโทษที
ว่าไงครับอยู่ไหนครับพี่
อยู่บ้านอยู่บ้านน้องอยู่บ้านว่าไง
อยู่อยู่กันหมดเลยพี่ยูมิอยู่ตรงนั้นไหมครับ
ไม่แน่ใจเลยพี่เข้ามาน่าอยู่หมดแหละอันนี้จะมาตอกย้ำอะไรปะ มามา
ตอกย้ำอะไรครับ
มาตอกล้มแล้วล้มแล้วรอซ้ำเลยดิ ล้มแล้ว
ล้มเรื่องอะไรอ่ะพี่เอาพี่เป็นอะไรกัน
<laughs> ไม่มีอะไรหมึกไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาเออผม
พี่แกล้งพี่แกล้งเล่นแกล้งเล่นไม่มีอะไร
เดี๋ยวผมไปหาที่บ้านพี่ชาย
โอเคโอเคครับโอเคครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยหมึกงงล้มอะไรวะล้มแล้วทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยควาย เอฟดีมาล้อไอ้เหี้ยควายแบบว่าควาย เอ้ยกูไม่ดูเลขสูตรเลขอะไรวะเหี้ยไปถามพวกทีมงานหน้าบ้านก่อน รักไวไซส์ทำให้เจ็บหนักจัดพี่หมึกเขาไม่รู้ผมรู้ผมดูผมแกล้งหมึกมันเล่น เฮ้ยบาทไอ้บาทไอ้บาทไอ้บาทมานี่ดิ
ว่าไง
พาพาพาพี่ไปเปลี่ยนชุดหน่อย
ได้ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแทงกันเล่นเปลี่ยนชุดก่อน ใครที่ donate กาชานะครับ donate เข้ามาแล้วก็พิมพ์ยอดกันมาได้นะครับมาดูครับผมดูอยู่ตลอดนะครับว่ายอดมีเท่าไหร่แล้ว กาชา คิว อาร์โค้ดอยู่ที่ทาง
พี่
ซ้ายมือลองครับ ข้างหน้าได้ป่ะบัตรข้างหน้าได้ข้างหน้าก็ได้ข้างหน้า
ได้ได้ได้ข้างหน้าก็ได้ สวัสดีพี่มาฮัลโหลพี่ตัวอ้วนเหรอเดินไม่ออก
คืออะไรครับ เดินไม่ออกคือคืออะไรน้อง <coughs> เอ้ย
มีอะไรพี่ชายเป็นไรนะชาวเล่
เสียงเป็นไรวะเฮียคุยไม่เล่นเลยเสียงหายไรเฮีย
เออไหวไหมนี่
ไหวเลขอะไรเสื้อ
เสื้อเอ่อเลข หกหกสาม สี่ห้า
เสื้อยืดเสื้อข้างใน
หนึ่งเก้าหก
เด็กไทย
ไทยไปเกาะหกเอ็ด เกาะหกหนึ่งเกาะหกหนึ่ง กางเกงร้อยห้าสิบ
อาร์ม
อาร์มหนึ่งอาร์มหนึ่ง
อาร์มหนึ่งไว้ก่อนเลยอาร์มหนึ่งมันขาดครับไม่รู้ความอยู่แล้วอาร์มสิบสองครับน้อง
แต่อาร์มหนึ่งไม่ขาดไม่ใช่หรอขาดได้ไง
โกนี่ดุกดุกเพียวพังลาด <laughs> ดุกเพียวพัง โหวันนี้ใส่สีดำมาดูมีพลังว่ะไอ้เฮียมีพลังมีพลังอ่า เออ ไอ้เฮีย ขอโทษเสียไม่ได้ล่วงหน้าเลยวันนี้เพิ่งแพ้มาเออเออ
เอาไปได้
โอ้ย
ห้าสี่แปดห้าสี่
อยากแปลงร่างว่ะไอ้ควย หมูป่าข้าง ไอ้รถที่ใครวะน้องไอ้เครถเอาที่เอาที่หมดเลย
เต็มเข้าเต็ม
โอเค
ข้าวสี่จาน
อ่ะ
อะไรแบบ
เลขหนึ่งห้าเก้าหกน้องชาย
รถ
รถเอ่อโคโมดะ เงินข้าวน้องชายแค่ครับร้อยเหรียญ ข้าวเจ็ดเจ็ดข้าวเจ็ดจานครับน้องชาย โอเคครับมีอะไรอีกไหมที่ต้องให้
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคครับ <coughs> เฮ้ยมันนานจังวะไอ้เฮียหมึกอ่ะกูจะได้ไปกูจะได้ไปเก็บของก่อน ไอ้เฮีย ฮัลโหลน้อง
เอาพี่โก
มายังพี่พี่ไปเก็บของกันพี่ไปเคลียร์ของที่ตู้ล่างก่อนได้ไหม
ไม่ใช่พี่ผมผมข้อความแล้วเดี๋ยวรอหลังจบก็ได้พี่
อ่ะโอเคคุยเรื่องอะไรอ่ะ
จะคุยจะคุยเรื่องบัสเฉยๆพี่ไม่ได้แล้วผมก็จะผมจะไปลาพี่ยูมิด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจบนี่ผมจะไปทำที่ดาวแล้วครับ
คืออะไรคืออะไรแล้วทิ้งกันคืออะไรมาหาแล้วทิ้งกันคืออะไรมึกกากีนัง
เดี๋ยวผมก็มาหาบ่อยๆไงพี่เดี๋ยวผมมาหาบ่อย
ๆให้กูให้กูตามลงไปไหมดาวเทาอ่ะเอาไหมยี่ห้าคนเอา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 ปีศาจลงไปเลยเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาพี่จะมาไล่ตีผมพี่ไม่ได้นะพี่
กูตามแน่ถ้ามึงไม่กลับมามึงจะกลับมาไหมกูถาม
เราเราก็เจอกันทุกรอบเลยเราเจอกันทุกที่แล้วพี่
เจอทุกที่ก็อยากให้กูตามไปอีกไหมเอายี่เอายี่ห้าเซตแข็งลงไปเลยเดี๋ยวกูจัดให้แจ่มๆเลยเอาไหมน้องเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาพี่พี่อยู่ตรงนี้ดีแล้วพี่โกเดี๋ยวผมไว้ไว้ผมมาหา
ก็เล่นด้วยกันก็เล่นด้วยกันน้องชายไปไหนล่ะเออ
ไม่เอา
งั้นพี่ฝากฟาวเดอร์ลงไปด้วยคนหนึ่งได้ไหม
โอ้ลูกชายผมไม่อยากมาหรอกอยู่กับพี่ดีแล้วพี่สอนมันจนเก่งนะเนี่ยผมก็เห็น
โอเคครับโอเคครับน้องชายโอเคโอเคน้อง
เดี๋ยวหลังจบเดี๋ยวผมไปคุยด้วยครับพี่ชาย
โอเคโอเค
ครับ
ไอ้เหี้ยโคตรเสียดายหมึกไอ้เหี้ยไม่น่าลงข้างล่างขอซื้อต่อเบอร์หมึกกูเพิ่งซื้อกูก็ซื้อเออกูมากี่ล้านครับคนดูเอ้ารีวิเทศฉุกเฉินกูว่าแล้วต้องทำอะไรโง่ๆให้กูเห็นไอ้เหี้ยโต
รีสตาร์ท
มันจะฟอร์มทำไมวะไอ้เหี้ย
โจ๊กกระเป๋าอะไร
สี่สองสองค่ะ
Oh yeah.
หรอครับ รับตัวเท่าไหร่ครับ รับตัวเท่าไหร่ เอามีเรามีราคาในใจไหมล่ะ
เยโลราคาใน
อ่ะมีงบเท่าไหร่อ่ะ
เก็บบัตรประกันทุกอย่างนะครับบัตรประกันปุ๊บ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 ไม้ support
สองล้านไป
โอ้ยสองล้านเลย
ผมลืมเก็บอะไรวะคนดู
ล้านนะล้านนะ
มีดไม้ปืน
ได้ครับไอริฟวันนี้ผมประกอบ
อันนี้รับเพชรหรือเปล่า
ใช่ครับ
กระเป๋าแล้ว
กระเป๋า
ใช่ไหมครับ
หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ใช่ครับ
ตรงนี้พี่ถ้ามันเหลือเยอะอะพี่ก็ไปตีเฟรมสัก
กระเป๋าเก้าเก้าห้าครับสองแสนสองหมื่นแปดพัน
เอาเอาใส่ในตู้ให้หมดเลยเดี๋ยว
ทำไงน้องมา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 
ละไว้สายต้องเจ็บหนักจากร้องไห้งองแงเป็นเป็นหนหลักลากบอกเพื่อนเลยนะโกเก็บของไม่ลืมครับคนดูเดี๋ยวจีผมจีผมต้องเก็บในรถคนดูจีมันเก็บในเอ่อ จี พี เอส เก็บในนี้ไม่ได้ครับผมเก็บอยู่แล้วครับจีอ่ะผมเก็บทุกครั้งครับ แก๊งผมไม่มีลืมเนาะเก็บจีเก็บอาวุธเก็บอะไรอย่างเงี้ย รักไวซ้ายทำให้เจ็บ
ผมขอโทษที่นะครับที่บัฟไปว่ารักแร้ดำกูเหวยแข็งเล่นเกมหาผัวโดนเมียทิ้งขอโทษจริงๆครับ
เฮ้ยน้องน้องไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าไปโพสอย่าอย่าพิมพ์อย่างนั้นอย่าพิมพ์อย่างนั้นไม่เอาไม่เอาช่างมันคนดูผ่านแล้วก็ผ่านไปครับเนี่ย อ่ะเอ้ โอ้ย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 กูจำภาพนี้เลยบูธห้าร้อยไอ้สัตว์มันแม่งตามมาซอมเบิร์นกู เบบีเธอก็แค่คิด for love ฉันก็รู้เราก็
ขอโทษครับ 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 ครับ ขอโทษทีครับ
เรื่องโดเนททางเราคงไม่ได้นะครับ